นมัสการครับปู่ครับผม
นมัสการค่ะ
เจริญพรโยม เออ
คือได้ยินข่าวว่าไปหาหมอทั้งเมืองกรุงเมืองภาคกลางมาครับปู่
เออ เออถือไปถือไปให้หมอแทงเข่าสองข้างสี่หม่อง
คือไปไกลแถบบัดนี้อยู่นี่คือมีโรงพยาบาลอยู่ปู่
อืม มีโรงพยาบาลอยู่คือมาเที่ยวก่อนนี่เพิ่นก็ส่งตัวมาโรงพยาบาลอุดรนี่ล่ะ
ครับ
บัดยามเพิ่นจัดยาให้มันเพิ่นบ่บ่คือยาอยู่พุ่นบ่บ่คือยาอยู่โรงพยาบาลที่เคยรักษาตัวอยู่
อื ม ครับ มันต้องฉีดใส่เข่าบ่ครับ
ยา บ่อันนี้เขาเขาเห็นว่ามันอักเสบหลายเขาเห็นว่าย่างบ่ได้เขาเลยเจาะเลยบัด
อ๋อ
ย่างบ่ได้เขาเห็นว่าไข้อึงลึงปกติให้ยามันต้องลดว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เจาะเจาะแล้วก็มาฉีดสารสเตียรอยด์ใส่ให้อาตมาก็ย่างได้มา
หลังจากที่หมอฉีดยาให้แล้ว
เออ
ปู่ย่างจากเมืองนนท์มาฮอดอุดรกัก
เออนั่งเครื่อง
โอ้
<laughs> เออ
เออกะ
อืม
โอ้เจ็บไข้ได้ป่วยเนาะคือ
อืม
ปกติกับสุขภาพก็บ่ค่อยดีอยู่แล้วแม่นบ่ครับปู่
อืมสังขารโยมเป็นมาแต่พใดโรคภัยไข้เจ็บ
ครับห้ามกันบ่ได้ติ
อืมแสดงว่าเป็นคนมีกรรมหนักชาติก่อนคือสิรังแกสัตว์ล่ะชาตินี้เขาก็มาชดใช้กรรม
ครับ
ยืมร่างกายเพิ่นมาก็บ่สมบูรณ์ปานใดมีแต่เป็นนั่นเป็นนี่ออกจากโลกนี้เป็นนั่น
ครับ
<laughs> ออกจากโลกนั้นเป็นนี่เนี่ยเขาว่ากรรม
โอ้ ครับ
ติดตามเราทุกตัวตลอดเวลา
ครับ
ทุกนาที
ก็ธรรมดาแล้วเนาะปู่เนาะเจ็บไข้ได้ป่วย
อืมบัดนี้ ยี่สิบกว่ามื้อได้สิได้ไปอีกบัดนี้บัดนี้ก็
แน่ สิไปอีกแล้ว
วันที่สิบเอ็ดนี่ไปอีกแล้ว
วันที่สิบเอ็ดสิไปอีกแล้ว
เออเออสิบเอ็ดสิไปอีกแล้ววันที่สิบสองตรวจ
เอ้าเฮ็ดจังไดบาดนี้งวดวันนึงผมก็พลาดโค้งสุดท้ายของปู่นี่มาหาสามรอบก็บ่เห็นจักเทื่อจัก
อืม อืม พุ่นละ
จักจังได
อืม
แต่ว่าพูดถึงก็งวดวันนึงก็ก็ก็หลุดไปเนาะปู่เนาะ
หลุดผู้เพิ่นให้มาล่ะเพื่อว่าเพิ่นอยากสร้างบุญสร้างทานนำมาเพิ่นก็ให้มา
ครับ ครับ
หลวงปู่บ่ต้องไปฝันดอกนะที่เว้ากันเที่ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่นก็ให้เองว่าซั่น
ครับ ครับ
อืมบัดมาเพิ่นหายแท้ๆมาก็หงายเงือบผู้ใดก็ได้นอนบ่ได้จักคนล่ะ <laughs> ตื่นบ่ได้จักคนสลบสลายกันไป
กะ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาอีหลีเลยครับถ้ากระจายออกไปในคนหมู่มากนี่มักจะหลุดโลดตัวเลขบ่ว่าสิเจ๋งมาแต่ทางใดก็ตาม
อืม อืม แต่ว่ามาทางใดก็แน่ๆก็
ครับ
เรียบร้อยแล้วโยม
แม่นครับเพิ่นบอกว่า
อืม
ได้มาแล้วสี่ห้างวดว่าซั่นงวดนี้อัดโลดว่าซั่นอันนั้นนี่เตรียมตัวหงายหลังโลด
อืม
ถ้าเพิ่นบอกว่างวดได้งวดนี้เป็นงวดแรกอันนั้นล่ะอัดโลด
ใช่โลดติเข้ามาแท้งวดแรก
ครับ ถ้าบอก ครับจะบอกว่าได้งวดแรกเนาะอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะครับปูบัดนี้ก่อนสิฟังแนวทางงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับมี
อืม อืม
เอฟ ซี เพิ่นฝากมาทำบุญนะครับกับเพิ่นก็ฝากมาตั้งแต่แต่โดนเติบแล้วล่ะครับปูแต่ว่าก็มันก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะก็เลยบ่ทันได้หลักๆก็คือมาบ่เห็นปูนั่นล่ะมื้อนั้นวันที่ก่อนเลขออกผมก็มา
อืม อืม
นะครับมานั่งอยู่ข้างกุฏิปูนั่งทายกันเล่นอยู่หั่นก็มีคุณแม่หนูไกรเพ็งธรรมนะครับ
อืม
อ่าฝากมาร่วมบุญห้าร้อยครับอ่าคุณแม่พรสามร้อย นะครับคุณแม่พรสามร้อย
อืม
บาทนี้กะคุณแม่บุญเพ็ง คุณแม่บุญเพ็งชมติวัง นะครับฝากมาพันหนึ่ง นะครับ ตอนนั้นปูว่าจะลงหินเนาะปรากฏว่ารถหินแลนไม่ได้เครื่องทาง
อืม อืม
รถสิบล้อ
เลยลงข้าง
ได้ได้แลนขึ้น
อะไรแรงขึ้น
ครับ
ความ
ความความเลยเปล่าครับ
บ้านนี้
แม่น
ขวมเลยเป็นอาทิตย์ค่อยได้เอาหินมาลงใหม่อีก
ครับ
อืม
เป็นอาทิตย์ค่อยรอยหินมาลงมาอีกบัดนี้ขั้นต่อไปเอาหกล้อปูอย่าเอาสิบล้อ
อืม อืมเสียวหกล้อแล้วโยมบัดนี้
ครับเอาหกล้อเด้อบัดนี้ อ่าคุณแม่บุญเพ็งชมติวังเนาะบัดนี้ก็มีอ่าคุณนัท คุณณัฐภานีห้าร้อยนะครับแล้วก็คุณน้ำขิงห้าร้อยครับปูเป็นเงิน
อืม
สองพันแปดร้อย บาทนะครับเอาให้ปูก่อนบัด เอาเด้อครับ เอฟ ซี ที่ร่วมบุญมาคนมีโศกเอาน้ำมาถวายปูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจังไดกะ อนุโมทนาสาธุ นำกันเด้อครับ
กับดินที่เฮ็ดไปก็ถมนั่นแหละโยม
ครับ
อืมบัดที่นี่ก็ยังดินคือเก่าถมคือเก่านั่นล่ะ อืม
สาธุ
สองพันแปดร้อยบาทโยมเลยไม่ต้องตกใจนั่นถ้าเงินมากับ
ครับ
บุคคลผู้นี้ไม่มีการสูญหายแต่บางทีอาชีพอาจจะเร่งรัดตัวเองไหนจะทำนาไหนจะไปสารพัดที่จะเดินทางตามโน่นไม่บ่มีเวลา
ไปตัวที่ เนี่ย
อืม
ปูเบิ้งเราไปมันพอ สองพันแปด บ่หันนะครับ
ก็จังว่าอืมให้นับอยู่บ่
อันเดี๋ยวผมจะโอนใส่บัญชีปูอีกพันหนึ่งครับพอดีมันมีเงินสดอยู่พันแปดครับ
อืม อืม อืมโอเคโยม
ครับผม
อืม
ปู่ก็บ่เบิ่งนี่ว่าเท่าใดก็
บัดนี้
อืม
เท่านั้น
เอาเข้า
พับ
บ่แม่นเฮา
มาตอนไหนกันตอนนั้น
ว่าเท่าไรก็เท่านั้นก็บ่เป็นหยัง
ครับ แต่ว่าศาลา
เดี๋ยวผมก็โอนเข้าบัญชีคือเก่าล่ะ
ศาลาพระประธานพระพุทธโสธรกะ
อืม
กำลังคืบหน้า
ใกล้ความจริงเลยโยม
นะครับใกล้ความจริงแล้วตอนนี้
อืมใกล้ความจริงแล้ว
ครับหลังคาก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังก่อกำแพง
อืม
นะครับหลังจากก่อกำแพงแล้ว
ติดหน้าต่างบัดนี้
เพิ่นก็สิติดหน้าต่าง
อืม
ค่ะ แต่
นะครับ งบประมาณงบประมาณเป็นยังไงล่ะปูครบพ่อแล้วไปจังได
ก็ มันก็บ่พอละเงินงบประมาณนี่สิบ่พอเลยโยมตอนนี้หมดแล้ว หมดแล้วเงิน
มัน
ถ้าสิมีเพิ่มมาเนี่ยก็จากคุณโยมน่ะ
คือ
สองพันแปด
ครับตอนแรกว่าสิเฮ็ดน้อยๆ
เออไว้เฮ็ดร้อย
เอาไปเอามาบ้าขันน้อยกับพันสิน้อยเกินไป
อ่าก็เลยเฮ็ด
ก็เลยค่อยสิเฮ็ดใหญ่ๆขึ้นมาอีก
มาตรฐานเลยบาดนี้ว่าซั่นคุณโยมลองเบิ่งดูเบิ่งประตูหน้าต่างนี่เพิ่นให้เอาอย่างดีเลย
ครับ ครับ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดได้น้อยสิเทข้านประมาณจากสองเส้นตอนนี้ข้านประมาณยี่สิบเส้น
อืม
<laughs>
นะครับเฉพาะข้านนี้เพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
สิบเท่า
จ้ะ
นะครับ
จากว่าเฮ็ดธรรมดาชื่อเฮ็ดแค่ให้หลวงปู่อยู่ว่าซั่น
ครับเฮ็ด
มันเพิ่นบ่แม่นจังซั่นแล้วบาดนี้
มาตรฐานเลยบัดนี้
อืม
นะครับ
ค่ะ
เอา นะครับกะค่อยเป็นค่อยไปครับปู
ค่ะ
เดี๋ยวกะ
ก็บัดนี้ก็ยังเทพื้นเดะคนมีโชค
เทพื้น
เหลืออยู่เทพื้น เหลืออยู่กระเบื้อง เหลืออยู่
กระเบื้องปูป่ะครับ
ฝา ปูค่ะ
ปูกระเบื้องน้ำ
ปูกระเบื้อง
แม่น แต่ว่าบ่ทันมีงบประมาณดอก
ครับ
อืมขาดกระเบื้องขาดงบประมาณขาดสารพัดขาดแล้วโยมบ่เป็นหยัง
อืม งวดนี้แหละ ขาดหลายอย่าง
พูดถึงทางวันนี้ปูแตกสามตัว
อืม
คันแตกสามตั้วก็แล้วเสร็จ
นี่โอ ย แล้วเสร็จเลย
<laughs>
นะครับ
มันมันบ่น่าสิแตกอยู่บ่ล่ะโยมเพราะว่า
นั่น นั่นเห็นบ่
เมื่อคืนนี่ฝันแปลกก็บ่เคยฝันแบบนี้แต่ว่าให้ตีเอาได้บาดนี้อาตมาจักสิว่าตัวใด
นั่น
แต่ถ้าฝันตัวนี้มันเคยออกตัวนั้น
เอ้า <laughs> คันฝันตัวนี้เคยออกตัวนั้นแปล
คือว่าจั่งซั้น
เคยออกตัว
ว่า
ครับปู่
นั้นเคยสมัยอาตมาบ่ทันได้มาบวชมาหยังพุ่นล่ะ
ครับ ถ้าฝัน
แต่ว่าฝันสนิทฝันฝันเกี่ยวกับนี่แม่นเลย
มันเคยออกตัวนั้น
เออเคยออกตัวนั้นวันพระ
อ๋อแต่ว่าถ้าฝันอันนั้น
อ่า
มาออกตัวนี้
ออกตัวนี้โยมฟังให้จบเด้อ
ครับเอาปู่ให้ปู่เล่าสู่ฟังเนาะจั่งค่อยตีซอยกัน
เออเริ่มแรกอาตมาอยู่ในนี่ล่ะอยู่สถานธรรมนี่ล่ะ
ครับ
มีคนมากิจนิมนต์บอกว่าไปกิจนิมนต์ในปู่ว่าซั่นก็เลยไปนำเพิ่นพระก็ไปหลายองค์อยู่ดอกพันพันนี้เพิ่นสิไปฉันข้าวบัดนี้ไปเห็นอาตมาผู้เดียวเพิ่นเอาของของชิ้นนั้นเพิ่นมาให้อาตมาผู้เดียวเป็นทองว่าซั่นเป็นสร้อยทองสองกองเอามาให้แต่ว่าฮู้ในนั่นน่ะว่าเป็นเป็นสร้อยสองกองสองมือแม่โยมเต็มอยู่สองบัดผู้องค์อื่นคือบ่ให้ในในฝันในในนิมิตยังเข้าใจว่าอัตในในความฝันนี่สิเป็นพระอยู่
ครับ
เพิ่นนิมนต์ไปฉันแต่บัดบัดนี้ท่านในฉันเพิ่นมาถวายทองก่อนเป็นสร้อยแต่ก็บ่ยอมให้ผู้ใดก็ให้แต่อาตมาผู้เดียว
ครับ ครับ
นั่นล่ะนั่นล่ะอาตมายังงงยังคิดบ่ออกอยู่
ป๊าด จบไปครับปู่
จบแล้ว
ฮู้แล้ว ฮู้แล้วดิ ผม
อ่า
โอ้ย ตีใส่เลขเจ้าของมักเลยบาดนี้
อืมอืม
ตัวไหนบาน
อืม
คนไม่โชคมากตัวไหน
ฮะ
ตัวไหนเตะเขาโกเจ้าของ
เอาที่
เตะเข้าโคเจ้าของเลย
น่ะ
อืม
บาดนี้ ถ้าฝันเห็นสร้อยทองนี่โตเดียวโคโลเลย
ตัวไหน
สี่สอง
เอ้าคือว่าซั่นเนาะบัดนี้
ผมเคยฝันมันออกตัวนี้เลยครับปู่
อ๋อแต่แต่ว่าอาตมาเคยฝันเนี่ยมันสิออกสองศูนย์
หรือว่า สองศูนย์
อืมสองกอง
ครับ
เพื่อผู้อื่นองค์อื่นเพิ่นบ่ถวายเป็นหยังอาตมาก็ยังงงอยู่ที่ทางกำลังยืนอยู่เนี่ยเพิ่นบอกว่าปู่เอาสร้อยมาถวายเป็นสร้อยทองคำเด้อทั้งสองกอง
ครับ ครับ
กับผู้องค์อื่น
สองซ่องบอกเขาใส่หยังมาเป็นกอง
ใส่ ใส่อันนี้เลยใส่ไอ้
ใส่พาน
บ่แม่นห่อมาเลย
ห่อ
แต่ว่าฮู้ว่าเป็นสร้อยทอง
อ๋อ
สร้อยทองคำ สองห่อ
อ๋อสอง
อ๋อห่อ
แต่เออ
ห่อผ้ามาจั่งซี้บ่ปู่ เป็นห่อเป็นห่อจั่งซี้
ห่อผ้าห่อห่อผ้ามาแล้วก็
อืม
ถ้าอาตมาฝันเห็นจังซี่ฝันยามใดนี่ออกโลดสองศูนย์น่ะโยมสองศูนย์โลดแต่
ครับ
สองศูนย์หรือศูนย์สองปู่
อาตมาเลยตี สองศูนย์
บ่คันฟันที่มันออกสองศูนย์ทันทีเลย
อืมสองศูนย์ศูนย์สองนี่แหละมันก็ฝันโดนแล้วป่านนี้เขามาฝันมามาตอนบวชพระนี่แหละมาฝัน
ครับ
บ่คิดว่าสิได้มาฝันแบบนี้เอ้าผู้อื่นเพิ่นก็คือมานั่นอยู่
สอง สองศูนย์ครับ
อืม
เอาปู่ใส่นำเหรอเป็นแปด สองศูนย์
บ่มัน เป็นห้าบ่โยม
แน่ปู่สิบ่เป็นแปดบ่ครับ
นั่น จากแล้วแล้วแต่โยมแล้วเอาแปดก็ได้แปดสองศูนย์หรือห้าสองศูนย์ก็ได้โยมเพราะว่าเพิ่นนำมาถวายว่างไว้สองข้างแล้วก็พระหลายๆองค์เพิ่นก็บ่ให้มาให้อาตมาผู้เดียวอาตมายังแปลกใจไปหยังก็เฮ็ดจังซั่น
เอ
อืม
๊ แบบวันนี้ในฝันนี่ ปู่มีหยังแตกต่างจากพระอีกสองรูปบ่ครับ
บ่ก็เพียงแต่ว่าเพิ่นเอาทองมาให้
อืม
อาตมาเลยสะดุ้งตื่นแต่ว่าในจิตของอาตมาตื่นขึ้นมานี่ เอ้า ว่ามันสิออกห้าสองศูนย์บ่นี่คือว่าว่าเจ้าของเป็นพระ ถือเป็นน้ำหาว่าซั่นในจิตเจ้าของน่ะ
อ๋อปู่คิดว่าหา
ก็เลยว่าเป็นห้าสองศูนย์
บ่
ในในจิตน่ะคือคือ
พระผู้เฒ่าสิบ่เป็นเก้าบ่
อืม
เก้าสองศูนย์
จักแล้ว
พระพุทธรูปที่ครับยังค่อยเป็นเก้า
ไปจั่งซั้น
พระพุทธรูปเลยมันค่อยเป็น
แม่นบ่
แม่น
คันพระนี่เป็นแปดบ่
เก้า
ครับเป็นแปด
อืม
บางถ้าพระยังบ่เฒ่าเพิ่นก็สิตีเป็นเจ็ดจังซี่นะ
เป็นเจ็ด
ครับ
อันนี้เฒ่าแล้วไปปู่
อืม
ก็สิบ่เฒ่าแล้วบ่
น่ะ <laughs>
<laughs> เหลือเวลาหน่อยเหลือเหลือเวลาจากโลกบนนี้หน่อยนะ
ครับ <laughs>
เออ
เอาเอาเอาที่แน่ๆสองศูนย์นั่นล่ะ
อืมเอาสอง
ค่ะ
นะครับสองศูนย์แต่ว่าอ่าส่วนตัวที่สามนี่
ศูนย์อืม
เอฟ ซี มักตัวไหนกะจับใส่เอาโลด
จับใส่เอาเนาะ
อาตมาว่าปีนี้มันเป็นปีมะโรงนะโยมก็เลยถือว่ามันเป็นหา
ครับ ปูปูอ๋อปูปูตีเป็นหาบ่ครับ
นี่ อ่าตีถือว่าเป็นปีของปีมะโรงแล้วก็บ่เคยฝันมาแบบนี้
เอา กะสั่น เอาตามปู
เออก็เลยว่าเป็นห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์บ่
คันผมตีแปดสี่สองท่านที่แล้วผม
อืม อืมแปดสี่สองก็ใส่เลยโยมโยมเขียนลง
เพราะว่าเตะเขาโกเจ้าของ
โยม
แม่น
บ่แม่นโยมก็เขียนลงยำโลดเพราะว่าโยมเคยฝันว่าได้ท่องก็เป็นสี่สองบ่
โอ้เอา
เนี่ยเอาเลขของโยมไปนำเพราะโยมเป็นผู้นำกุศลผลบุญมา
ครับ ครับ
ให้ เอฟ ซี เด้ผู้ฝากเงินฝากทองเพิ่นเชื่อถือเด้ค่อยแล้วมาให้ถึง
เอาแปดสี่สองนี่สัตว์ครับผู้บอกให้เขียน
อืม
ศูนย์
ลงไปน้ำโลดตัวที่คนมีโชคตีว่าสั้นนะครับคนมีโชคตีแปดสี่สองเลย
อืม นี่แหละเพิ่นบ่บอกตัวเลข
ครับ
แล้วผู้เคยผู้เพิ่นเคยบอกมาผู้เคยบอกมาซอยอยากเฮ็ดบุญแนะนำแน่ว่าเงียบปิ๊บงวดนี่เพราะว่างวดบ่หันสองแปดหกได้เพิ่นให้สองหกแปดได้มัน
ครับ
บ่เข้าบ่เข้าแม้แต่ตัวเดียวเลยสามตัวนี่เพิ่นให้มา
ครับ
บ่มีเลยบัดเงียบเลยบ่เห็นเพิ่นโทรถ้าเก่านี่โทรมากิ้งลิงกิ้งลิง
เพิ่น เพิ่นก็สิ
อืม
เพิ่นก็อยากให้เนาะ
แม่นแม่นเพิ่นมั่นใจล่ะว่ามันสิมาเพราะว่าเพิ่น
เออ เออ
แม่นเพิ่นอยาก
เคยได้
เพิ่น
ให้
นะครับ
มั่นใจ
บัดนี้พ่อเพิ่นเห็นว่าเอ้าพ่อให้ปู่มาแล้วแทนที่สิเป็นอ่าแบ่งปันเพื่อให้บุญเนาะ
อืม มันก็บ่เข้า อืม
แม่น
ให้ เอฟ ซี
เพิ่นก็อยากสร้างกุศล
ได้นำกัน
ค่ะอยาก
นำ
อ่า
ให้ได้อยากแบ่งปัน
กลายเป็นว่ามันบ่เข้าเพิ่นก็สิแบบแบบนี้ในใจเพิ่นจัง
เพิ่นเลยเงียบ
ค่ะ
ซี้นะ
เอออาตมาก็เลย
รึจั่งใด รึมันตื่นช่องหมู่เราบ่
บ่นั่น
จากงวดนี้เพิ่นสิได้อีกบ่จัก
รึจั่งใด
อืม
งวดนี้น่ะเพิ่นสิได้ได้อยู่ดอก
เพิ่นบ่ทันได้บอกติ
เอาเอาตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งซะ
<laughs>
นี่เนาะ
คันอยากให้ได้ก็พันบ่ได้ติ
เอา คือมืดแท้หั่นนี่แดดคือจ้าอยู่บัดคือมืดเนาะหั่นนี่เนาะ
มืดอีหลี
อาตมาใส่ว่าเป็นปีมะโรงเด้อโยม
มันอยู่ร่มบ่หือ
ปีมะโรงปู่
ที่ว่าเออก็เลยว่าเป็นหาเป็นน้ำหาว่าซั่น
อืม
เอ้า มืดอีหลีคนมีโชค
ชุ
โอ๊ย
โอ้ยนะกระจายแล้ว
เสียงอะไรกระจายกระจุยโทรศัพท์หล่น
อืมไม่เป็นไร
บ่แม่นเสียงแนวอื่นเด้อ เสียงโทรศัพท์หล่นจ้า
โทรศัพท์หล่นโยม
ครับ
อืม
แต่ว่าสองศูนย์อย่าลืมไป
ไปกลับบอก
ลาววันจันทร์
เพราะว่าของปู่มักสิออกลาวแม่นบ่
ครับเราคนโชคคำนวณได้สองศูนย์พร้อม
แน่
เตะเตะเขาโกอยู่เขาหมดคืองวดวะ
บางนึง
เออ
งวดเมื่อวานนี่ได้เก้าหนึ่งได้ปูเลขคำนวณ
อืมเออก็ถือแล้วตอนน่ะเออแสดงว่าเก่ง
ลาวครับถือ คนไม่โชคถือได้เมื่อวานนี่ถือลาว
ถูกหลายบ่
วู้ห้าบาทพู้นแล้วเนาะ <laughs>
แต่ว่ามืดนี่มันสิเห็นบ่รึช่อง
เห็นครับ เห็นอยู่ดอก
เห็นอยู่เนาะ
นะครับห้าสองศูนย์คือปูตีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากความฝันที่ว่าเขาเอาทองมาถวาย เป็นสร้อยทอง
ค่ะ
แต่ว่าห่อมาแต่ว่าในในฝันน่ะฮู้ว่าเป็นสร้อย
เขาก็เป็นผู้บอกพร้อม
โอ้เขาบอกว่าว่าสร้อย
เพิ่นก็บอกว่าเป็นเอาสายทองคำมาถวายปู่เด้อ
ครับ
สองถุงว่าซั่น
ครับ
แล้วพระองค์อื่นคือคือบ่ให้โตกันในนิมิตก็เลยแปลกใจ
ครับ
เป็นหยังค่อยได้แต่โตผู้เดียว
ครับ เพิ่นมาบอกบ่ครับ ปู่ว่า
อืม
ปันปันหมู่นำเด้อจั่งซี้เพิ่นบอกบ่ครับ
บ่บ่บอกมีแต่บอกว่าห่อสะก้องหรือเพิ่นเพิ่นให้แล้วบ่หวยนี่ญาติโยมสิได้นำนั่นตีเอาเองเด้อว่าซั่นบ่
ครับ ห่อมา
ห่อมาโยม
ครับสองห่อเลยเนาะเป็นสร้อยทองหมดทั้งสองห่อ
สองห่อ ก็เลยตีเป็นสองศูนย์แหละสองห่อก็สิสองศูนย์นี่ตัวเพราะว่าสอยมันเป็นกลมๆว่าซั่นอาตมาคิดว่า
ครับ ครับ
มันเป็นวงกลม
แต่ว่าถ้า เอฟ ซี เห็นต่างก็ลองพิจารณาลองตีเบิ่งครับ
อืม
ปู่ก็ถือว่าถือว่าฝันดีนะ
แล้วก็ว่าปี
ฝันว่าได้สร้อยทอง
ฝันดีฝันได้
มะโรง
นะครับ
สอยทองเนาะ
ถ้าเป็นผู้หญิงฝันเด้อถ้าเป็นผู้หญิงที่อยู่อ่าแต่งงานแล้วมีครอบครัวเนี่ยถ้าฝันว่าได้สร้อยทองนี่สิจะมีบุตร
อืม จะมีบุตรจะตั้งครรภ์
จะตั้งครรภ์
อืม
นะครับ แต่ว่าคันปู่ฝันจังซี่คือสิบ่แม่นดอกเนาะปู่ <laughs> สิเป็นเลขกันล่ะ
อืมเฮ็ดสิแม่นเลขละโยม แล้วก็ สองสองถุงสอง
ครับ
สองห่อบ่มันสองถุงสองห่อแต่แต่ว่าเป็นสร้อยทองคำคือสิสองศูนย์บ่คือสองสองศูนย์ห้าสองศูนย์
ครับ ครับ
แค่นั้นล่ะมีแค่นั้นล่ะโยม
อ้าวก็ชัดเจนตัวเนาะ
ตั่ว อืมแม่น
อืม
ครับจั่งใดก็อย่าลืมไปลาวครับสองศูนย์ <laughs> อ่าขอบคุณปู่หลายๆครับปู่ครับ
อ่าเจริญพรโยมเจริญพรอืม